ลำดับที่ห้านายพมรศรีประเสริฐ เลขานุการชมรมพ่อค้าอำเภอหนองบุญมาก
ครับ ครับสวัสดีพ่อ เอฟ ซี เราดาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เอฟ ซี ช่องทรง ชาแนลครับ วันนี้ประชุมประจำเดือนนะครับ ของอำเภอหนองบุญมากครับ
ลำดับที่หกนายมานิตพงการ จากห้างหุ้นส่วนจำกัดหนองบุญนาคค้าวัสดุเรียนเชิญครับ
ครับวันนี้ประชุมที่วัดยอกขามนะครับตำบลหนองตะไก้นะครับอำเภอหนองบุญมากครับ ทั้งหมดร้อยสี่หมู่บ้านครับเก้าตำบลนะครับเนาะ
ลำดับที่เจ็ดนะครับนายวินยูปัจจเนหัวหน้าหมวดทางหลวงหนองบุญมากครับ
ช่องนั้นมันใกล้ลำโพงไหม
เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่น้องรับแทนนิดนึงนะครับ
เอา
ครับแล้วก็ขอเชิญนะครับ ผู้สนับสนุนนะครับผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับได้ถ่ายภาพร่วมกับท่านนายอำเภออีกภาพหนึ่งครับเพื่อเป็นที่ระลึกครับ เชิญทุกท่านนะครับที่มารับมอบเกียรติบัตรเมื่อสักครู่นี้นะครับถ่ายภาพร่วมกับท่านนายอำเภอครับ ผู้ใหญ่นิตยาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ครับลำดับถัดไปนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอหนองบุญมากนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับได้ดำเนินการประชุมตามระเบียบวาระการประชุมต่อไปครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ขอขอเปิดการประชุมนะครับประจำเดือน สิงหาคม ที่งานก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเนาะก็เหลือแต่วาระการประชุมตามโครงการนะครับจะเร่งให้ ใน ดูแลแปลงเกษตรกันนะครับ ข้าวก็หว่านแล้วเนาะ มันก็ปลูกแล้ว ปุ๋ยก็ใส่แล้วใช่ไหม ใส่แล้วเนาะวันนี้สักครึ่งวันนะครับเนาะ ไม่เป็นไร นะ แมงบีเยอะทนเอาหน่อยนะครับ แมงบีเป็นเรื่องธรรมชาติ
มีเยอะ
นะ
มี
วาระที่สองครับลงรายงานประชุม คิว อาร์ Code นะครับเข้าไปดูด้วยเนาะครับเนาะว่าตรงไหนต้องแก้ไข ถ้าจะแก้บอกท่านปลัดอาวุโสนะครับ สำนักงานอำเภอ ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หกรอบนะครับ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จัดที่หอประชุมอำเภอนะครับ ก็จะมีพิธีในเรื่อง พระพุทธบาทข้าวสารอาหารแห้งถวายเป็นพระราชกุศล เวลา ศูนย์หกสามศูนย์ วันที่ ยี่สิบแปด นี้นะ ยี่สิบแปด นี้วันอะไรครับ ยี่สิบแปดแล้วครับ วันมะรืน วันอาทิตย์ เอออย่าลืมวันนะครับวันอาทิตย์เนี่ย พิธีนะงานพิธีนะครับ นะแต่งกายยังไง แต่งกายยังไงรู้ไหม เออในกำหนดการ ได้ลงไว้ไหมแต่งกาย
นี่มาครบทุกเก้าตำบลเลยมั้ง
ชุด
ครับผม
เอาใครมีชุดขาวก็ใส่เครื่อง
ร้อยร้อยสี่หมู่บ้านนะครับมา
แต่ก็นั่งไม่หมดนะ
สีขาวนะ
ครับ <laughs> ก็เลยก็เลย
สถานที่มันแคบเนาะ
อ่าปกติขาวนะ
ครับก็เลยค่อยออกข้างนอกด้วยครับ
ไม่ใช่มาวัดนะ
ส่วนใหญ่ก็ผู้ใหญ่กำนันนั่งใน
ครับครับผมครับใช่ใช่
ชุดเครื่องแบบนะครับ
ผู้ช่วยนั่งด้านนอก
เออเห็นบอกชุดขาวชุดขาวใส่ชุดขาวมาวัดเฉยเลย
ครับครับผม
เออใส่เครื่องแบบนะไหนท่านไหนกำนันผู้ใหญ่บ้านมีเครื่องแบบปกติขาวครับยกมือ ยกมือใส่มาให้หมดเลยใครยังไม่ตัดยกมือเอามือลงคนที่ตัดแล้ว ใครยังไม่มีทำไงอ่ะ เหลืออีกตั้งหลายปีทำไมไม่ตัด ไปตัดซะนะครับไปตัดซะชีวิตหนึ่งได้ใส่เครื่องแบบปกติขาวสักที คนก็อยากใส่ก็มีนะครับเออไปตัดซะนะ เออไปตัดร้านไหนตรงเอ่อตรงหอ นะครับเครื่องแบบนะ ไปแต่งซะนะครับเสียดายเนาะเป็นตำแหน่งอย่างดีแต่ว่าไปตัดเครื่องแบบนะครับ นะ เวลาติดเครื่องแบบแพ้แถบกับ ป้ายชื่อต้องใส่ไหม ไม่ต้องนะ ติดให้ถูกทางนะ เออแล้วสิงอยู่ไหมสิงอ่ะ ยังหงายท้องไหม ติดแล้วนะ เออ ส่วนคนที่มีเครื่องแบบแต่งชุดอะไรครับ เอาอีกแล้วจิตอาสา เออเอาดีดีดี ก็โทนเหลืองนะโทนเหลืองใช่ไหมครับ เครื่องแบบกากีได้ไหมท่านอาวุโส ไม่ได้ เขาไม่บอกใช่ไหม เดี๋ยวจะแต่งเครื่องแบบกากีไปอีก เอาย้ำนิดหนึ่งนะเดี๋ยวจะหลงหมู่ นะครับ ถึงนาทีไหม อ่านาที ใครบ้างใครบ้าง
นายบอกจะให้เราก่อน
ตำบลหัวแรดท่านกำนันอยู่ไหน
มันก็รู้จริงๆนะ
ยกมือหัวแรดหัวแรดอยู่ไหน
งานพิธีด้วย
ครับ
รับผิดชอบ
ก่อนเลยไม่ได้
ถือเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรม ปิ่นโต สิบนาย คัดมาดีๆนะรักษาดีๆสำรองไว้อีกนะ รวมแล้วสามสิบคนนะ ไม่ใช่เอามาแค่สิบคนนะสิบสามสิบเลยนะ เพราะว่าสามชุดใช่ไหม ครับ สำรองด้วยเผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับ เออ อ้าว พอดีท่านปลัดกอป้ายมาบอกนะ กอป้ายก็ขอย้ายแล้วนะ ผมบอกแล้วว่าอยากย้ายไปอยู่บุรีรัมย์มานะ
<laughs>
แกเลยมาบอกสงสัยคนหัวอกเดียวกัน ท่านกำนันจำลองนะครับจะครบวาระในวันที่ วันที่เท่าไหร่นะให้มาพูดเอง เชิญท่านกำนันจำลองมากล่าวอำลาที่ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นเดือนสุดท้ายเป็นครั้งสุดท้ายในตำแหน่งนะครับตำแหน่งเชิญครับท่านครับ
แม่นบอก
พี่กำนันเชิญครับ จะหมดวาระวันไหนจะอยู่มายังไงทำไม อยู่รอดปลอดภัยมาถึงขนาดนี้ มีอะไรดี เชิญเชิญ
ตำบลไหนกันนะ
อ่าหนองแรดครับ ครบวาระ
ครับก็เรียนท่านนายอำเภอ
เดือน
หัวหน้าส่วนราชการ
เดือนหน้าหรือไง
เพื่อนๆกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ใช่ไหมครับเดือนเดือนหน้า
ผู้ช่วยแพทย์สารวัตรกำนันทุกท่านครับ
หรือเดือนนี้สิบเก้าสิงหาหรือไง
ครับ
หรือเดือนหน้า
ผมนายจำลองนิมิตกำนันตำบลหนองแรก
จำลอง กำนันจำลอง
ก็ อยู่ปฏิบัติหน้าที่และทำหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข
ครับครับ
ให้กับพ่อแม่พี่น้องภายในพื้นที่ เริ่มตั้งแต่ วันที่ ห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อย สี่สิบแปด ครับสมัยนั้นก็ มีเวลาอยู่ห้าปี หมดวาระได้สมัครได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้าน มาจนถึงวันที่
ข้างในนั่งไม่หมด <laughs> นั่งข้างนอก
หก กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบ
ครับเอาคลิปนี้ก็ฝากไว้กันครับเด้อ
ก็ได้รับเลือกมาเป็นกำนันตำบลหนองแรก
ฝากตามช่องทรงชาแนลด้วยนะครับเด้อครับสวัสดีครับ
จนถึงปัจจุบัน